เพื่อนพี่น้องบุคลากรมหาวิทยาลัย ประเด็นความท้าทายอย่างหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องความร่วมมือกับท้องถิ่นในลักษณะของการปฏิบัติงานหรือบูรณาการการทำงานของมหาวิทยาลัยกับหน่วยงานท้องถิ่นเข้าด้วยกัน การปฏิบัติงานที่เราสามารถเข้าไปประสานร่วมมือได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประเมินความพึงพอใจในส่วนปกครองท้องถิ่น การพัฒนาวิจัย Geopark หรือธรณีวิทยา การผลักดันศรีเทพให้เป็นมรดกโลก ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม วัชพืชตามสวนสาธารณะต่างๆ ปัญหาการเหมืองแร่ ปัญหามลพิษจากการเผาอ้อย การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงกับมรดกโลก เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน การวิจัยปัญหาที่ทำกินบนเขาค้อ ปัญหาเรื่องแผ่นดินไหว ซึ่งมหาวิทยาลัยเราเองก็ยังไม่สามารถเป็นที่พึ่งของชุมชนในด้านนี้อยู่ โดยเฉพาะเรื่องมะขามหวานหรือเป็นศูนย์วิจัยมะขาม ปัญหาเพิ่มผลผลิตและราคาของพืชผลทางการเกษตรในจังหวัดเพชรบูรณ์ เช่นผัก ผลไม้ใบยาสูบ ปัญหาเรื่องของการทำการเกษตรที่ราบสูง ปัญหาเรื่องการเขียนเรื่องราวบันทึกประวัติศาสตร์ หรือข้อมูลในหน่วยงานต่างๆ หรือชุมชนต่างๆ ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ปัญหาเรื่องของการพัฒนาสิ่งแวดล้อม ภูมิทัศน์ ผังเมือง วัชพืช ตามสวนสาธารณะต่างๆ สิ่งเหล่านี้ยังเป็นประเด็นท้าทายที่มหาวิทยาลัยควรจะเข้าไปร่วมมือกับหน่วยงานเพื่อร่วมกันแก้ปัญหา ประเด็นปัญหาเหล่านี้ถ้ามหาวิทยาลัยของเราโดยเฉพาะบุคลากรไม่แสดงศักยภาพในการที่จะร่วมมือกับท้องถิ่นนั้น ก็จะเป็นโอกาสและเป็นช่องทางให้บุคลากรตามหน่วยงานอื่นๆ หรือตามมหาวิทยาลัยอื่นเข้ามาทำการวิจัยดำเนินกิจกรรมทางวิชาการแทนมหาวิทยาลัยเพชรบูรณ์เราก็จะเสียบทบาทของความเป็นผู้นำเชิงวิชาการในท้องถิ่นไปอย่างสิ้นเชิง